นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับการโอนเงิน True Money Wallet นะทุกคน อันนี้เราจะทำเกี่ยวกับการโอนจากอ่า True Money Wallet ไปยังเบอร์ True Money Wallet อีกเบอร์นึงนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตามขั้นตอนกันเลยเนาะนี่เราเข้ามาในแอปก่อนนะทุกคน เราก็เข้ามาที่หน้าแอปแล้วเราก็มาเลือกตรงที่โอนเงิน ตรงนี้นะทุกคนเวลาเราคลิกเข้าไปแล้วใช่ไหมมันจะปรากฏหน้านี้ พอปรากฏหน้านี้ เดี๋ยวเราก็จะต้องเลือก True Money และนี้เป็นส่วนของการโอนผ่าน True Money ไปยัง True Money ด้วยกันนะทุกคน เราก็เลือกเลย อันนี้จะเป็นของ True Money ของธนาคาร เราก็จะเลือกของ True Money เนาะ แล้วก็ทีนี้เราก็ต้องใส่เบอร์ เบอร์ก็คือในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการโอนไปก็คือเขาต้องมี True Money Wallet นะทุกคน แล้วก็ใส่เบอร์ไป แล้วก็ด้านล่างใส่จำนวนเงินนะทุกคน สามารถกำหนดได้นะว่าเราจะส่งเป็นค่าข้าวค่าอะไร แต่เราไม่ได้กำหนดนะ แล้วก็กดส่งได้เลย ก็คือกดโอนใช่ไหม แล้วก็คือในในขั้นตอนการโอนมาขั้นตอนก็คืออาจจะแบบว่า เราต้องเข้ามาเราเอ่อกดโอนแล้วใช่ไหมทีนี้มันก็จะมีเอ่อชื่อเอ่อเกี่ยวกับเจ้าของบัญชีให้เรายืนยัน หลังจากนั้นมันก็จะให้เรากดยืนยันการโอนอีกครั้ง แล้วก็จะขึ้นว่าเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคน